นี่นะคะ เราก็ได้ แกงปลาดุกนะคะ ใส่ ใบมะรุม ใบพริก ใบเบญจรงค์ยอดเบญจรงค์นะ แล้วก็ ใบมะกรูด ใบกะเพรา แล้วก็พริกลูกโดดลงไปนี่ ใบมะกรูดใบกะเพรา ใส่ลงไปพร้อมกันเลย เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะ พริกเพิกเราก็ต้องล้างนะ นี่ คือเราชอบกินผักอะแกงอะไรเราก็จะใส่ผักเยอะๆเยอะๆนะ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ ถูกใจฉันพอ ฉันกินได้คนเดียว ใครจะกินได้ก็ ตามใจ กินไม่ได้ก็อดไป โอ้อร่อยมากเลยคุณเอ๋ย นี่คุณเอ๋ยมันหอมใบกะเพรามากเลยนะ อร่อยมาก